วันนี้ฉันจะสอนพับยูเล ที่ยูเลแปลเป็นภาษาไทยว่าวิญญาณ ที่เป็นผีลอยได้ครับ ตอนนี้ฉันจะสอนพับเลย พับเป็นรูปไอติม เสร็จแล้วก็กลับด้าน แต่ก็เห็นข้างบนนี้ไหมครับ พับไปถึงข้างบนตรงนี้ พอพับไปถึงข้างบนเสร็จนะครับ ก็ จับอ้าออกให้เป็นรูปนี้นะครับ ทำให้คล้ายๆหมาป่านะครับ ถ้ามีเสร็จแล้วก็กางออก กางออกทำให้ตรงๆเป็นรูปนี้ เอามือไปไว้ข้างบนนะครับ เสร็จแล้วก็กลับด้าน เห็นเส้นนี้ไหมครับ ให้พับถึง ประมาณ ตรง เส้นนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ พับตรงนี้ลงมาให้เหมือนหัว กลมๆนะครับ เสร็จแล้วก็กลับด้านอีกรอบ ก็ พับให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เห็นเส้น นะ เส้นตรงนี้ พับลงมาหาเส้นตรงนี้เสร็จก็ เป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ คราวนี้ก็จะมาสอนวาดหน้าตาของวิญญาณกันนะครับ เป็นลิ้น เสร็จแล้วครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วฉันก็วันนี้ก็พาเพื่อนที่เป็นสิงโตด้วยนะครับ เป็นอย่างนี้ หัวตัวขานี่เราก็ต้องมีหางแอบอยู่ตรงนี้ด้วยครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เพราะว่าหน้าตาเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ฉันก็จะมีเพื่อน ที่เป็นสิงโตมาด้วยนะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้คือหน้าของมันนะครับ หน้าเสร็จแล้วก็ตัวของมันนะครับ เสร็จแล้วก็ ข้างหลังนี่ก็มีหางที่สวยๆแอบอยู่นะครับ เสร็จแล้วครับ